สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ
สวัสดีครับ
เข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพ
ไปกับพวกเราช่อง Money Hero ครับ
และนี่ก็คือรายการ
#Money Hero
#MoneyHero เช่นเคยนะคะ 10 อันดับแรกที่เพื่อนๆ ถามกันเข้ามาเยอะที่สุด
เราจะเอามาดูกราฟเพื่อนๆนะครับ เพื่อติดตามว่าหุ้นที่เพื่อนๆถืออยู่นะครับ มีเทรนด์เป็นอย่างไรกันบ้าง มีจุดซื้อจุดขายเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปดูกันในช่วงการดูกราฟครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะมาดูว่าหุ้นที่ติดอันดับมา 10 อันดับแรกมีหุ้นตัวไหนกันบ้างครับ
ไปที่อันดับแรกนะคะ นั่นก็คือบ้านปูค่ะอาจารย์
ต้องบอกว่าหุ้นตัวนี้มาแรงแซงโค้งมากเพิ่งจะขึ้นมาวันล่าสุดนี่เอง
ใช่ วันศุกร์ที่แล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วก็ตัวถัดไปค่ะ TMB ตามมาด้วย IVL VGI CPF Tasco Synnex Hana IRPC และตัวสุดท้าย Micro ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยนะที่ติดมา
ใช
นะค่รับ เพราะฉะนั้น EP นี้ห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับคนที่ถือหุ้นกลุ่มนี้อยู่นะครับ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูสรุปทั้ง 10 ตัวเลยไปกันเลยค่ะ
ครับผม มาดูตัวแรกนะครับที่ถูกขอกันเข้ามามากที่สุดเลยในสัปดาห์นี้นั่นก็คือบ้านปู แน่นอนครับบ้านปูเนี่ยวันศุกร์ที่ผ่านมามีการปิดแท่งแดงเป็น Big Black นะครับถ้าพูดตามภาษาของ Price Action ก็คือลงค่อนข้างแรงเลยทีเดียว และภาพรวมตอนนี้ของบ้านปูนะครับเหมือนจะขึ้นมาทำ Double Top แล้วก็หลุด Neckline รอบนี้ก็คือจบเทรนด์นั่นเอง แต่ความหวังยังคงมีอยู่ นะ คนที่เพิ่งซื้อนะครับคือก็แน่นอนแหละว่า <laughs> หุ้นมันขึ้นมาขนาดนี้ก็อาจจะมีคนที่เพิ่งจะ จัดหุ้นตัวนี้เข้าพอร์ตนะครับ เพราะว่าเห็นมันขึ้นมาแล้ว แต่จริงๆเราควรที่จะมีตั้งแต่ก่อนมันขึ้นนะ ช่วงที่มันอยู่ในกรอบ sideway แล้วก็มีการเบรกขึ้นย่อยน่าจะมีตั้งแต่ช่วงนี้ละ แต่ถ้าใครมาไล่ข้างบนนี้ก็แน่นอนครับ ต้องเป็นกังวลแน่นอน เพราะว่าราคาหุ้นมันทิ้งตัวลง ตรงนี้นะครับ ภาพรวมผมมองชุดนี้เป็น wave 1ชุดนี้เป็น2นะครับ แล้วก็ขึ้นมาชุดนี้เป็น3ซึ่ง wave 2เป็นลักษณะของการลงแบบซิกแซกอยู่ในกรอบนะครับ wave 3ก็เลยเป็น wave 3ที่มีความยาวเป็นปกติไม่ใช่3ขยาย เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคามาชนเป้า Fibo เรียบร้อยแล้วนะครับของ wave 3เดี๋ยวผมจะตีเป้าให้ดู นะ ชุดนี้นะครับคลื่นหนึ่งนะตีมา ที่ wave 0นะครับ แล้วก็ลากเป้าขึ้นไป จังหวะนี้ครับ 161.8% นะครับ คือราคาประมาณ 8 10.9 11 บาทประมาณนี้ คือราคาชนไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย พอถึงปุ๊บ เริ่มมีอาการ sideway ออกข้างทำ divergence นะครับ เรียกว่า bearish divergence แล้วก็ทิ้งลงนะแบบนี้ก็คือคาดการณ์คร่าวๆว่าน่าจะนะครับ น่าจะจบ wave 3 ตรงนี้แล้วนะครับ และ wave ถัดไปที่เขากำลังเล่นก็คือ หลังจากจบ 3 นะจะมี A นะครับ B C นะ3 wave ตามมา A B C ซึ่งจะเป็นลักษณะของ wave 4นะครับ มี 3 ขา และอีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับ คือ wave 4เนี่ย ถ้าทิ้งลงมาต้องไม่ overlap หัวของ wave 1หัว wave 1อยู่ตรงนี้นะครับ ก็โซนประมาณ 7.7 นะ ถ้าราคามันลงมามากกว่านี้เราสามารถใช้ 7.7 เป็น stop loss ได้ ถ้าเล่นตาม Elliott Wave นะครับ แต่ถ้าเล่นตาม Dow Theory จุด stop loss คุณนะครับจะอยู่ที่โซนราคา 8.85 มี 2 ที่นะ ถ้าราคามันหล่นลงมาจนกระทั่งมัน overlap 7.70 เนี่ย หมายความว่าที่ขึ้นมาชุดนี้นะครับ ชุดนี้เลยนะทั้งหมดเลย ไม่ใช่ wave 3นะถ้าจะเป็น wave 3 จริงๆ แล้วก็ลงทำ wave 4 ต้องไม่ overlap นี่มีเงื่อนไขเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้น 7.70 นะครับ เอาเป็น stop loss ได้ และถ้าฟอร์มตัวเสร็จนะครับ wave 5 ก็มีโอกาสขึ้นมา test high ที่ 11.70 ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็รอลุ้นนะครับว่าตลาดจะเฉลยออกมาในรูปแบบไหนครับ ตัวที่ 2 นะครับที่ถูกขอกันเข้ามาเยอะที่สุดใน week นี้ก็คือ TMB TMB ลักษณะของเขานะครับ ภาพรวมในคลื่นย่อยชุดนี้ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ มีการขึ้นพักทะลุขึ้นมา สวยงามครับ แล้วก็มีการลงมาตอน Panic Sell เนี่ย 1.05 ราคาไม่หลุดแนวรับนะครับ แล้วก็ดีดขึ้นไปได้ แบบนี้ราคาก็ยังอยู่ในเทรนขาขึ้นอยู่ ยังมองว่าสวยอยู่ มีโอกาสที่จะกลับไป test high ที่ 1.27 และ 1.31 ได้ครับ ส่วนจุด stop loss ของเขาอยู่ที่ 1.05 ตัวที่ 3 นะครับ IVL IVL ภาพรวมตอนนี้ถ้ามองในลักษณะของ Dow Theory แน่นอนก็เป็นขาขึ้นนะครับ มีการขึ้นพักทะลุตลอดเวลานะเดี๋ยวผมวาดให้เพื่อนๆได้ดูชัดๆกันนะครับเนี่ยตามทรงคลื่นย่อยครับ ก็ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ เป็นขาขึ้นมาสักพักหนึ่งละ ตอนนี้ราคาพักตัวลงมา ยังไม่ได้เปลี่ยนเทรนด์แต่อย่างใดนะครับ จุด stop loss ของ IVL ล่าสุดจะอยู่ที่ 34.25 ถ้าราคาพักตัวลงมารอบนี้ไม่หลุด 34.25 มีโอกาสกลับขึ้นไป test high ที่ 42 บาทได้ ตอนนี้ก็อยู่ครึ่งๆกลางแหละนะ ตอนนี้อยู่ครึ่งๆกลางละ ถ้าจะเล่นตรงนี้นะครับทำ RR ก็น่าจะได้ 1 ต่อ 1 ถ้าลงมาอีกนิดนึงนะครับ ถ้าเพื่อนๆวางแผนการเล่นตอนที่ราคามันลงมาใกล้ๆ stop loss ความเสี่ยงจะต่ำ ถ้าราคาดีดกลับขึ้นไปนะครับ ก็เป็นโอกาสที่จะได้กำไรหลายเท่าพอสมควรนะ ถ้าเทียบกับความเสี่ยงนะครับ ก็ลองพิจารณาวางแผนการเล่นได้ เทรนด์ยังไม่เปลี่ยนครับ ตัวถัดไปนะครับ VGI วิเคราะห์ภาพรวมไปแล้ว ในคลื่นย่อยชุดนี้นะครับ เป็นคลื่นย่อยของคลื่นใหญ่ทีนึงที่ผมมองเห็นนะ ก็จะมีชุดนี้นะครับเป็น 1 นะครับ ทิ้งลงมาเป็น A นะครับ แล้วก็ขึ้นมาเป็น strong B เพราะว่ามีการ new high เกิดขึ้นนั่นเองครับ ถ้าเพื่อนๆมีความรู้ด้าน Elliott Wave นะครับ เวลาเจอแบบนี้เพื่อนๆจะไม่มองว่าเป็น false break หรอก เพราะว่าเราจะคาดการณ์ได้คร่าวๆว่าถ้าขึ้นไปแล้วลงมาเสียทรงในคลื่นย่อยแบบนี้ เราก็จะมองว่าตรงนี้เป็น wave B ยังไม่ใช่การออกตัวของ wave 3นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจเกี่ยวกับ Elliott Wave นะครับ จะมอง false break ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ อยากจะศึกษาเกี่ยวกับ Elliott Wave นะ ทางช่อง Money Hero ของเรามีคอร์สที่ชื่อว่าวัดพลังหุ้นนับ wave อย่างง่ายนะครับ ซึ่งเป็นการเรียนการสอนใน Facebook กลุ่มปิดเรียนออนไลน์นะครับ ปูพื้นฐานให้เลยตั้งแต่ศูนย์นะครับ คนที่นับ wave ไม่เป็น แต่นะครับเพื่อนๆต้องมีพื้นฐานทางด้านเทคนิคมาบ้างแล้ว ถึงจะเรียนคอร์สนี้รู้เรื่องนะครับ ใครสนใจนะก็สามารถติดต่อได้ที่ Line @moneyhero ครับ มาดูกันต่อนะครับสำหรับ VGI ส่วนตัวผมมองว่าชุดนี้เป็น Strong B ใช่ไหมและการทิ้งตัวลงมาเนี่ยจะอยู่ในขา C ครับ แต่นะครับขา C มันจะจบหรือไม่จบเนี่ยต้องดูที่ pattern การกลับตัวนะครับ ต้องมีการขึ้นพักต้องมีทะลุหน่อย แบบนี้เราถึงจะอ๋อขา C จบแล้วนะครับ ถ้ามี pattern การกลับตัว และก็มีโอกาสที่จะขึ้นทำ wave 3 ในคลื่นใหญ่ได้ ต้องรอดูในอนาคตนะครับว่ามันจะไปในทิศทางไหนสำหรับตัว VGI แต่ว่าถ้าราคาไม่สามารถทำ pattern กลับตัวได้นะครับ ขา C จะยังไม่จบนะ ยังจะลงได้อีกนะครับ ส่วนจุดแนวรับนะครับ แนวรับล่างสุดเลยของ VGI อยู่ที่ 5.50 ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของเทรนในรอบนี้นะครับ ห้ามหลุดเลยเด็ดขาด ถ้าหลุดนี่คือต้องลงไปสร้างฐานกันใหม่นะครับ น่าจะอีกนานเลยแหละกว่าจะกลับขึ้นมาได้นะสำหรับ VGI เพราะฉะนั้น 5.50 ห้ามหลุดครับ ตัวถัดไปนะครับ CPF ตัวนี้ติดมาด้วย ตัวนี้ได้วิเคราะห์ไปแล้วนะครับ เหมือนสัปดาห์ก่อนก็ติดมาหรือเปล่าจำไม่ได้ เพราะว่าผมเห็นการวิ่งขึ้นของ CPF เนี่ย ตรงนี้มี Divergence นะครับ การเด้งขึ้นเนี่ยผมเลยนับเป็น 1 การพักตัวลงมาผมนับเป็น A นะครับ หลังจากจบ A นะครับ มี pattern การกลับตัวเรียบร้อย ขึ้นพักทะลุ และเป้าหมายที่ผมให้ไว้ตามไฟโบนัชชีเนี่ย เส้นขาวที่ผมตีไว้นะครับ โซนประมาณ 29.25 ชนแล้วเรียบร้อย แล้วก็อีกเป้าหนึ่งนะครับ ถ้าผ่าน 29.25 ได้ก็จะไปเจอโซน 30.50 ครับ ซึ่งเป็น high ของ wave 1 ถ้าราคามาถึง high ของ wave 1เนี่ย จะเป็นลักษณะของ normal B นะ ตอนนี้ก็อยู่ในลักษณะของ normal B อยู่นะครับ เพราะว่าขึ้นมาเกิน 61.8%แต่ว่าขึ้นมาถึงแค่นี้แล้วก็ มีสัญญาณของ price action นะครับ เรียกว่าอีกา 3 ตัวเนี่ยแดงติดกันเลย 3 ตัว ก็ ไม่รู้นะครับว่าจะจบตรงนี้ไหม ถ้าราคาเขาลงมาเนี่ยไม่ overlap หัวของคลื่นย่อยคลื่นนี้นะครับที่โซน 27.25 ถ้าไม่ overlap มีโอกาสจะเด้งกลับขึ้นไปได้อีก แต่ว่าถ้า overlap ก็แปลว่าจบละ ชุด B นี่จบละ เดี๋ยวก็รอขา C นะครับ ขา C จะ ต้องลงมานะครับ ไม่ต่ำกว่า low ของจุดเริ่มต้นก็คือ 25 บาท การสร้างฐานชุดนี้ของ CPF ถึงจะสมบูรณ์ แล้วก็จะ เป็น sideway ใน wave 2 ไปอีกระยะหนึ่งเลยแหละกว่าจะขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นการจะวางแผนการเล่นหุ้นที่เป็นลักษณะของ wave 2เนี่ย ง่ายๆเลยนะครับ เก็บราคาให้ต่ำให้ได้ แล้วก็stop loss ที่ 25 บาท ถ้าราคาดีดเมื่อไหร่นะครับกำไร มากกว่าความเสี่ยงแน่นอนนะวิธีการเล่นหุ้นที่อยู่ในคลื่นของ wave 2ครับ ตัวถัดไปนะครับ Tasco Tasco ยังตี Fibo ค้างไว้อยู่เลยนะน่าจะอยู่ในหุ้นเด่นรอบวัน ตอนนี้ผมมองว่า Tasco เนี่ย กำลังวิ่งขึ้นในคลื่น B คลื่น B ก็เหมือนกันครับ เหมือนกับตัว CPF เลย นะคลื่น B มีโอกาสจะไปปะทะโซน 61.8% ซึ่งปะทะไปแล้ว 19.50 เนี่ยปะทะไปแล้ว แล้วก็ปิดแดงไปด้วย ถ้าผ่านได้ก็โซน 20 บาทนะครับเนี่ยน่าจะมาถึง แล้วก็แนวถัดไป คือถ้าชุดนี้เป็นคลื่น strong B จริงๆ ราคาจะวิ่งมาถึง 22 บาท ไม่เกินนี้นะ แล้วก็จะพักตัว แต่ถ้าเกินก็แปลว่าชุดนี้ไม่ใช่ strong B ละ น่าจะเป็นการวิ่งขึ้นของ wave 3ละ ชุดนี้จะกลายเป็น 1 A B C ไปแทนนะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับชุดคลื่น เพราะฉะนั้นตอนนี้ Tasco อยู่ในคลื่น B ยังวางแผนการเล่นต่อได้ ส่วนจุด stop loss นะครับ ถ้า stop loss ตามจุดกลับตัวนะครับ จะอยู่ที่ 17 บาทนะ จุด stop loss นะ ตัวถัดไปนะครับ Synnex ตัวนี้ออกจากกรอบแล้วนะครับ ติดหุ้นเด่นรอบวันมา ก็เนี่ยฮะ ราคา break high รอบที่ 2 เป็นที่เรียบร้อย break high รอบแรกอยู่ตรงนี้ครับ ขึ้นพักทะลุเสร็จแล้วก็ break high รอบที่ 2 เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เองทำให้เทรนด์ภาพรวมตอนนี้ของ Synnex เป็นขาขึ้นในคลื่นนี้นะครับ มีโอกาสที่ราคาจะไป test high ที่ 17.50 ได้ ส่วนจุด stop loss นะครับ หรือว่าแนวรับเนี่ยจะอยู่ที่โซนประมาณ 14 บาทครับ ตัวถัดไปครับฮานะ ฮานะเหมือนกันครับ อยู่ในสถานะของคลื่น B และตอนนี้เนี่ยคลื่น B เนี่ยวิ่งแซง wave 1ขึ้นมาแล้วนะครับ แปลว่าชุดนี้เป็น B strong ชัดเจน B strong เนี่ย จุดเป้าหมายของเขานะครับ จะอยู่ที่โซน 48.5 โซนถัดไปอยู่ที่ 51.5 นะครับ จะไม่เกินนี้ถ้าเป็น strong B แล้วก็จะมีการพักตัวลงมา เพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวฮานะก็ยังเก็งกำไรได้ในขา B ครับ และจุด stop loss นะครับ จุด stop loss ล่าสุดของตัวฮานะถ้าดูตามทรง Dow Theory นะครับ จุดกลับตัวจะอยู่ที่ 37 บาท แต่ว่าถ้าดูตามทรงคลื่นนะครับ ไม่ควรจะหล่นลงมาต่ำกว่า 42 บาท ถ้าต่ำกว่า 42 บาทชุดนี้ ก็จะเสียทรงนะครับ เสียทรงคลื่น คลื่นจะไม่สวยแล้วนั่นเองนะก็มี 2 ที่ครับ ใครที่ถือมาตั้งแต่ช่วงกลับตัวก็ยัง run profit ต่อไปได้ น่าจะเป็น strong B ได้แหละ ขึ้นแข็งแรงแบบนี้ ตัวถัดไปนะครับ ตัวที่ 9 IRPC ตอนนี้ก็มีการ break high ขึ้นมา เห็นไหม แล้วอีก 2 วันถัดมานะครับ ก็ปิดต่ำกว่าจุดที่ break high แบบนี้มองเป็น false break ได้ไหม ได้ครับ มองเป็น false break ได้ แต่นะครับยังไม่เสียทรงขาขึ้นแต่อย่างใดนะ จุด stop loss ของตัว IRPC เนี่ยจะอยู่ที่คลื่นก่อนหน้าก็คือโซนราคา 3.56 ถ้าราคาเขาพลิกกลับลงมาเนี่ยไม่ต่ำกว่า 3.56 และมีแรงซื้อกลับบริเวณแนวรับ แบบนี้ราคามีโอกาสจะพลิกกลับขึ้นไปที่ 4.30 ได้นะวิธีการเล่นนะครับ ชุดนี้ก็น่าจะดูสังเกตดูที่แนวรับนะครับ ถ้ามีแรงซื้อกลับนะ ลองดูดีๆนะ ถ้าไม่หลุดหรือว่าความเสี่ยงต่ำนะครับ ก็สามารถมองแผนการเล่นได้แหละ เพราะว่าภาพรวมของเขาเนี่ยยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นั่นเองครับ ตัวสุดท้ายครับไมโครต้องบอกว่ามีแท่งที่หลุดแนวรับลงมาแล้วนะ โซนแนวรับของเขานะครับ แท่งแดงแท่งนี้เป็น high low ก่อนหน้าที่ 4.84 แล้วก็มีแท่งที่หลุดลงมาแล้วด้วย แท่งหนึ่งครับ แท่งของวันที่ 6 มกราหลุด 4.84 ลงมาแล้ว แล้วปิดต่ำกว่าแนวรับ แปลว่าไมโครชุดนี้เสียทรงไปแล้ว เสียทรงมาแล้วนะ ก็ต้องรอนะครับ รอคลื่นถัดไปนะครับ รอให้เขามีการสร้างคลื่นย่อยซะก่อน ค่อยมาวางแผนการเล่นสำหรับตัวไมโครนะ ถ้าให้มอง wave ตัวไมโครเนี่ยกราฟ day ผมมองไม่ออกนะครับ เพราะว่ามันเพิ่งเข้าตลาดมานะทรงคลื่นมันยังมีไม่เยอะนะครับ เรามองและคาดการณ์ค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นใครที่มีไมโครนะครับ ตอนนี้cut ได้ยังทัน แต่ว่าถ้า cut แล้วมันเด้ง cut เสร็จปุ๊บมันเด้งกลับขึ้นมา ก็ส่วนตัวผมจะมองว่ามันเป็นแค่ขาเด้ง จนกระทั่งมันจะมีสัญญาณขึ้นพักทะลุให้เห็นแบบนี้นะครับ ถึงจะเรียกว่าสัญญาณการกลับตัวและพร้อมที่จะเล่นในรอบถัดไปนะก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับ ต้องตัดสินใจแล้วว่าจะเอาอย่างไรดีกับหุ้นตัวนี้ ถ้าคนที่มีของอยู่นะ ครบแล้วนะครับทั้ง 10 ตัวที่เพื่อนๆขอกันเข้ามาเยอะที่สุดในรายการ #MoneyHero ครับ และก่อนจากกันไปนะครับ หลังจากที่เราวิเคราะห์กราฟกันเสร็จแล้วนะครับ ผมมีเรื่องประชาสัมพันธ์หนึ่งเรื่องนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะสนับสนุนช่อง Money Hero นะครับ เพื่อรับหุ้นการบ้านนะก็สามารถคลิกที่ปุ่มสมัครได้เลยนะครับ ตรงนี้ฮะเข้ามาที่หน้าเพจของ Money Hero ก็ได้ หรือว่าดูคลิปของ Money Hero ก็ได้นะครับ จะมีปุ่มสมัครอยู่ข้างๆ ปุ่มกดติดตามครับ เมื่อเพื่อนๆเป็นสมาชิกกับช่อง Money Hero แล้วเพื่อนๆจะได้รับหุ้นการบ้านนะครับ ทุกวันอาทิตย์ ได้ดูคลิปการเลือกหุ้นเข้าพอร์ตของจันพืชทุกวันจันทร์นะครับ แล้วก็มีคลิปการอัปเดต Set 50 in the Future ช่วงกลางสัปดาห์ด้วย และพิเศษสุดๆนะครับ จะมีการไลฟ์ให้ดูด้วยนะครับไลฟ์เฉพาะสมาชิกเลยนะให้ได้ดูกันช่วงวันจันทร์นะครับช่วงตลาดเปิดเลยอาจารย์พืชจะเป็นคนไลฟ์ช่วงแรกนะครับส่วนผมนะครับจะมาไลฟ์ในช่วงของวันศุกร์นะครับก่อนตลาดปิดครึ่งชั่วโมง มาไลฟ์พาเพื่อนๆดูหุ้นนะครับแล้วก็ดูว่าหุ้นตัวไหนมีทรงที่จะวิ่งต่อในวันถัดไปนะครับใครที่สนใจก็สามารถคลิกปุ่มสมัครได้เลยนะครับ
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการสรุปหุ้นทั้ง 10 ตัวเป็นยังไงกันบ้างคะ
ครับผมหวังว่าเพื่อนๆนะครับคงจะได้ความรู้นะแล้วก็ได้วิธีการดูกราฟรู้จุดซื้อจุดขายนะครับเอาไป ปรับปรุงเอาไปทำให้ตัวเองเก่งขึ้นนะครับพัฒนาฝีมือตัวเองอย่างต่อเนื่องนะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะถามแนวโน้มของหุ้นตัวเองเนี่ยสามารถพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะที่คลิปของอาจารย์นะคะในรายการหุ้นเด่นรอบวันซึ่งก็จะมีจันทร์ถึงศุกร์เลย
พิมพ์ชื่อหุ้นครับตามด้วย #MoneyHero
ใช่ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้นะคะเราทั้งสองคนเนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามช่อง Money Hero กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ถ่ายทำนอกสถานที่